เราจะมาทำหมูนุ่มผัดไข่นะคะ เป็นเมนู basic นะคะ ก็จะเป็นเมนูที่ crazy นิดนึงนะคะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ดูแบบว่าดูง่ายเกินไปดูสิ้นคิดไปหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมันเป็นเมนูที่เราอาจจะหลงลืมไปบ้างนะคะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ แม่ขุนทองก็จะมีหมูหมักนะคะ สูตรหมูหมักแม่ขุนทองทำไว้แล้วนะคะ แม่ขุนทองก็ลวกหมูหมักไว้นะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศนะคะ เอาไส้มะเขือเทศออกนะคะ แล้วก็หั่นตามชอบนะคะ เอาไส้เมล็ดออกไปนะคะ แล้วก็ต้นหอมหั่นท่อนนะคะ ก็จะมีไข่3ฟองนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ กระเทียมบุบ1ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ1ช้อนชานะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย1ช้อนชานะคะ ง่ายๆนะคะ แม่ขุนทองก็ใส่เนยไว้นะคะ เนยสดไว้ผสมกับน้ำมันนะคะ ผสมกับน้ำมันพืชไว้นะคะ ให้มันหอมนิดนึงนะคะ เหมือนเราทำข้าวผัดทำอะไรนะคะ ใส่เนยไปนิดนึงนะคะ ก็จะหอม แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ ขุนทองก็ให้มันน้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ แม่ขุนทองเปิดเตาแล้วนะคะ นะคะ เตาก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เตาไฟฟ้าจะร้อนไวนะคะ ใช้ความร้อนที่180องศานะคะ แม่ขุนทองก็จะใส่ไข่ไก่ไปนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ก็ทำให้แตกตัวนิดนึงนะคะ จุดให้แตกไปนะคะ ผัดไข่ให้เริ่มสุกนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็ใส่หมูหมักลงไปนะคะ ที่เราลวกแล้วนะคะ แม่ขุนทองมีสูตรไว้แล้วนะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ แม่ขุนทองจะไม่ใส่กระเทียมไปตอนที่น้ำมันร้อนๆนะคะ ไม่อยากให้มันไหม้นะคะ เดี๋ยวกระเทียมกับผัดรวมกันอย่างนี้นะคะ น้ำมันหอมระเหยในกระเทียมก็จะออกมารวมกับหมูแล้วก็ไข่นะคะ ก็ผงปรุงรสลงไปนะคะ จะใส่อะไรก่อนก็ได้นะคะ ค่อยๆใส่ไปนะคะ น้ำตาล แล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ให้สีสันน่าทานนิดนึงนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะทุกอย่างมันก็สุกแล้วนะคะมะเขือเทศเราก็ทานดิบได้นะคะ เราก็คน ให้เครื่องปรุงรส กระจายทั่วนะคะ ง่ายๆนะคะ มันเป็นอาจจะดูฟังเคซี่นิดนึงนะคะแต่บางคนก็ยังลืมไปแล้วอย่างนี้นะคะที่คุณแม่ทำให้เราทานตอนเด็กๆนะคะ อันนี้ทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ นี่เราก็ใส่ ต้นหอมท่อนไปนะคะตอนนี้นะคะ ก็เป็นเมนูแบบยุคประหยัดนะคะ ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ต้นหอมสุกนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จัดจานนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเมนู หมูนุ่มผัดไข่นะคะ ถ้าเราจะดัดแปลงเป็นข้าวผัดนะคะเราก็ใส่ข้าวลงไปนะคะแต่ถ้าจะเป็นแตงกวาผัดไข่นะคะเราก็ใส่แตงกวาลงไปนะคะก็จะเป็นแตงกวาผัดไข่แล้วก็หมูนุ่มอย่างนี้นะคะหรือข้าวผัดหมูนุ่มข้าวผัดหมูอะไรอย่างนี้นะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ